เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Ketohouse เพราะหลายคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ติดตาม MadamPam อยู่นะคะก็เริ่มที่จะกินคีโตกันแล้วคีโตคืออะไรคีโตคือสูตรการลดน้ำหนักด้วยการไม่ต้องอดแต่ว่าเราไม่บริโภคแป้งและน้ำตาลที่นี่เนี่ยมีอาหารสูตรพิเศษค่ะเราจะกินไม่หยุดแต่ว่าเราจะสวยไปด้วยกันค่ะไปดูกันเลยค่ะไป และที่นี่นะคะก็อยู่กันที่ซอยประดิษฐ์มนูญธรรม 31 นะครับก็จะเป็นเหมือนบ้านปกติธรรมดาแต่พอเราเข้ามาเนี่ยโอ้โหมีครบหมดทุกสิ่งอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งขนมที่เป็นคีโตก็คือหมายความว่าถ้าคุณกินคีโตเนี่ยถ้าเคร่งครัดจริงๆคุณสามารถลดได้ 3-5 กิโลเลยนะคะภายใน1สัปดาห์แต่ต้องมีวินัยแบบหนักมาก คิดว่าลองกินดีไหมยะคุณวิทย์
ดี
ดีเหรอ
เมียจะได้สุขภาพดี
เมียจะได้สุขภาพดีนะคะตัดสินใจลองมากินดูแล้วกันเรามาดูค่ะที่นี่พิกัดอยู่ที่ซอยประดิษฐ์มนูญธรรม 31 ไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่ามีกับข้าวอะไรบ้างที่เราพร้อมทานได้เลยนะคะ เมื่อกี้ไงเจอแฟนคลับบอกว่า MadamPam มาตัวจริงอ่ะสวยกว่าในกล้องนะคะแต่เราจะบอกไว้เลยกล้องมันไม่ดีกล้องมันไม่ดีเราขอ confirm ไว้เลยพอเราเห็นในกล้องเนี่ยนมกับคอเนี่ยติดกันเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตรงนี้เนี่ยสินค้าคีโตและลดเบาหวานโอ้เมื่อกี้เห็นป้ายเคลมหนักมากว่าเฮ้ยอาหารทุกอย่างเนี่ยลดเบาหวานได้ซึ่งตรงนี้นี่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะถ้าเกิดว่าการกินคีโตทำให้เราผอมลงได้และก็ทำให้เราควบคุมเบาหวานได้เช่นเดียวกันเพราะตอนนี้ MadamPam เป็นความดันแล้วเหลือแต่เบาหวานยังไม่เป็นนะคะ <laughs> เราก็มาเดินดูดีกว่ามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับถั่วนะคะเขาบอกว่ากินได้หมดทุกอย่างในนี้นะคะเป็นอัลมอนด์แต่ถั่วลิสงเนี่ย ก็กินไม่ได้ใช่ไหมคุณวิทย์
ไม่รู้แต่ในนี้น่าจะเป็นคีโตหมด
คีโตหมดมาครบจบในหนึ่งเดียวนะคะแล้วก็นี่มาดูตรงนี้มีขนมหวานด้วย หลากหลายมากซึ่งในนี้เนี่ยเป็นสูตรคีโตนะคะซึ่งกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แต่ถ้ากินเยอะก็น่าจะอ้วนอยู่นะ ก็จะเป็นแบบว่าขนมหลากหลายมากนะคะอยู่ในตู้เย็นเราก็จะดูกันอู้ตายแล้ว 3-4 ตู้เลือกไปสิ ดูไหมดูไหม แนะนำวุ้นเป็ดค่ะอร่อยมาก <laughs> ซื้อไปแล้วรอบก่อนซื้อไปแล้ว คุณพระ กุนเชียงหมูคีโตคืออะไร เราก็ยังงงๆอยู่ว่ามันคืออะไรกูก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะลองซื้อไปกินดูนะคะสำหรับอาหารที่นี่เนี่ยแพมก็คิดว่าเฮ้ยมันก็เหมาะกับคนรักสุขภาพอะไรอย่างนี้ไงเพราะว่าสุขภาพกับความสวยมันต้องไปด้วยกันแต่ตอนนี้สุขภาพแพมเริ่มพังแพมก็เลยคิดว่าเอ้ยลองกินคีโตดูสักสัปดาห์หรือ2สัปดาห์ก็ค่อยว่ากันนะคะตอนนี้เนี่ยเพิ่งออกจากมังสวิรัติเพราะว่าน้องนินเพิ่งตายไปพี่นินเนี่ยเขาตายไปแล้วเราก็เลยแบบว่าตัดสินใจทำบุญให้เขาโดยการกินมังสวิรัตินะคะแต่ตอนนี้เนี่ย <laughs> ถึงเวลาของแม่แล้วลูกเอ้ยอะและที่สำคัญค่ะตรงนี้นี่มีเส้นบุกเต็มไปหมดเลยคุณ เขาบอกว่าบุกพวกนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานแล้วเนี่ยไม่อ้วนนะคะ confirm เลยไม่มีคาร์โบไฮเดรตสูงบุกมาสกัดเป็นนี่เขาเรียกอะไรอะเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวมีวุ้นเส้นมีเส้นบุกแล้วก็มีรูปแบบต่างๆนานาและที่สำคัญค่ะเขาบอกว่ามีเป็นข้าวด้วยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองกินข้าวกับบุกดูนะคะว่ามันจะโอเคไหมแล้วก็นี่ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่า เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ MadamPam จะทำพัง <laughs> ไม่ใช่ใครเนี่ยที่แบบว่านิยมทำกับข้าวเองเนี่ยที่นี่ก็มีเช่นเดียวกันนี่เส้นมักกะโรนีบุกจ้ะลดไหมล่ะ
ลองดูพลังงานที่หน้าซอง
ตัวเล็กมองไม่เห็นนะ
นั่นอ่ะ10 กิโลแคลอรี่
อ๋อ10 กิโลแคลอรี่ซึ่งทานและอิ่มแต่ว่าพลังงานค่อนข้างน้อยทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่ามันทานไปแล้วมันก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตรงนู้นเนี่ยมีอะไรที่เราสามารถกินได้เลยไหมโดยที่ไม่ต้องทำนะคะเป็นกับข้าวสดเลยมีส้มตำด้วยนะคะไปดูกันดีกว่าอุ้ยแต่แล้วในตู้มีขนมจีน พร้อมทานค่ะนี่ขนมจีนเส้นบุก นะคะก็มีผักเยอะเลยนะคะ แดกหมดนี้ก็ไม่อ้วนนะคะเพราะอะไร
ข้าวมันไก่คีโต
ข้าวมันไก่คีโตนะคะ ข้าวซอยเนื้อก็มีโอ้ขนมจีนน้ำยาใต้ เดี๋ยวนะไอติมยังมีเลยอะคุณ ซึ่งถ้าใครแบบว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยก็มาตามหากันที่นี่ดูก็ได้นะคะคือดีงามปัญหาจากการที่คุณอ้วนเพราะอะไรหยุดแดกค่ะ <laughs> ถ้าอยากผอมเร็วจริงๆคือหยุดแดกอะแต่ถ้าใครหยุดไม่ได้ก็ตาม MadamPam มาแล้วกันนะคะ ทำไมต้องมาถ่ายตรงนี้ อ่ะโอเคค่ะตอนนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันนิดนึงว่าที่นี่เนี่ยขายตั้งแต่กี่โมงนะคะก็เอาตรงๆนะคะที่นี่เนี่ยเปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึง4ทุ่มแต่ว่าถ้าในกรณีที่คุณมาและอยากจะทานอาหารแบบสดๆใหม่ๆเลยเนี่ยก็จะทำจนถึงบ่าย 3ก็จะมีกับข้าวอุ้ยนี่ทางร้านอาหารก็เตรียมไว้ให้อุ้ยอลังการน่ะ โอ้ น่ากินอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นอาหารคีโตซึ่งคุณสามารถกินแล้วไม่อ้วนนะคะ
โอ้ยอยากกินนะ
โอ้นี่ตรงนี้ก็มีนี่เมนูครัวอีสานคีโต ตำไหลบัวปลาร้าตำไทยแตงตำหอยดองตำไหลบัวปูปลาร้าโอ้โห เฮ้ยใครบอกว่ากินคีโตแล้วแบบว่าไม่มีอะไรจะกินมีครอบเวอร์มากปูนั่นครอบนะคะขาหมูก็กินได้นะคุณ
โอ้โหน่ากินน่ากิน
น่ากินมากแล้วก็ยังมีกับข้าวตามสั่งด้วยนะคะ และนี่ก็คือกับข้าวตามสั่งนะคะโอ
โอ้โห้น่ากินอ่ะ
หลากหลายมากนะคะอันนี้คือข้าวอะไรคะคุณป้า อ๋อข้าวบุกผัดไข่นั่นดูสิ
ไหนไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ยค่ะก็คือแบบว่าบุกสามารถเอามาประยุกต์เป็นข้าวได้ด้วยเช่นเดียวกันเฮ้ยกูจะกินคีโตเนี่ยกูอยู่ที่นี่กูรอดแล้วล่ะ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเรามาขอความรู้เกี่ยวกับอาหารคีโตอ่ะอันนี้คุณพี่อะไรคะ
ผมแจ็คครับ
คุณแจ็คนะคะคุณพี่แจ็คเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแพมอยากรู้ว่าการกินคีโตเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงแล้วมันมีข้อห้ามมีข้ออะไรสงสัยอะไรยังไงบ้างอะคะพี่
ครับ อาหารคีโตเนี่ยจริงๆก็ต่างจากอาหารปกติก็แค่ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีผงชูรสนะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นหนูต้องงดแต่งหน้าด้วยไหมคะเพราะมันมีแป้ง
ก็อาหารคีโตเนี่ยจริงๆก็คือจะเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน
<laughs> ค่ะ
นะครับเพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยไม่สามารถทานแป้งทานน้ำตาลได้เพราะคุณหมอสั่งให้คุมอยู่แล้วนะครับเบเกอรี่ที่คนที่เป็นเบาหวานอยากทานก็สามารถทานเบเกอรี่ที่เป็นคีโตได้เลย
อ่า ค่ะ ค่ะ อื
นะครับ
มอุ้ย
ก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ก๋วยเตี๋ยวมาอีกโอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ย โอ้ย สุดยอดอะต่อค่ะ
ครับเริ่มทานคีโตนะครับ
ค่ะ
เป็นจริงๆอ่ะการคีโตทานคีโตเนี่ยเป็นการเริ่มฝึกนะครับฝึกให้ร่างกายเนี่ยใช้ไขมัน
อ๋อค่ะ
ได้ดียิ่งขึ้นปกติเนี่ยสารอาหารของที่คนทั่วไปทานก็จะมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันใช่ไหมที่เราเรียนมาแต่เด็กนะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะทานคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก
ค่ะ อืมพี่เรียนรู้เรื่องหนูเรียนไม่รู้เรื่อง
เพราะฉะนั้น
<laughs> เฝ้าแต่ผู้ชายอยากได้ผัว
เราก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ไขมัน
อ่า
นะครับอันนี้เราจะให้ร่างกายเราใช้ไขมันได้ยังไงก็คือเราต้องตัดแป้งออก
อืม ค่ะ
เพื่อที่ให้ร่างกายพอร่างกาย detect ไม่เจอแป้งในร่างในกระแสเลือดนะครับมันก็จะสวิตช์ไปใช้ไขมัน
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากินอาหารที่ไม่มีแป้งมาสัก3เดือน
ค่ะ
ร่างกายจะเป็นการฝึกใช้ไขมันไปจนใช้ไขมันได้เก่งจะสามารถดึงไขมันตัวเองออกมาใช้ได้ทำให้เราไม่ค่อยหิว
อ๋อ เออ ทำให้เราไม่ค่อยหิวใช่ไหมคะแล้วอาหารเนี่ยโอ้โหเห็นเนี่ยตัวอย่างเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยอันนี้คือเส้นขนมจีนเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นเส้นบุกครับแต่ว่าทำเลียนแบบเส้นขนมจีนนะครับ
อ๋อ
รสชาติก็จะมันจะจืดๆนะครับมันรูปลักษณ์เอาให้คล้ายเฉยๆ
ค่ะ อ๋อแค่คล้ายๆ
นะแต่พื้นฐานเป็นบุกใช่
แบบเป็นบุกใช่ไหมคะอันนี้จดลิขสิทธิ์ไว้ไหมคะ
ใช่ครับ เอาไม่ครับ
<laughs> และตรงนี้ล่ะคะเขาบอกว่าไม่มีแป้งแล้วลูกชิ้นนี่ล่ะคะมันคืออะไรคะ
ลูกชิ้นก็จะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ล้วนนะครับ
เนื้อไก่ล้วนเนื้อหมูล้วน
ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีสารไอตัวที่เพิ่มไฟเบอร์เพื่อให้มันยึดติดให้มันเหนียว นะครับ
อ๋อคิดว่าใช้แป้งเปียก
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้ค่ะอันนี้นะคะเป็นลูกชิ้นสดไม่มีแป้งและนี่หมูจริงหรือเปล่าคะ
หมูจริงครับ
อ๋อคิดว่าแบบว่าเหมือนหมูตอนกินเจ
หมูทานได้
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อพอดีพี่เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วอันนี้ล่ะคะเขาบอกว่าห้ามมีแป้งแล้วทำไมเป็นข้าวอะคะ
ก็จะเป็น ข้าวอันนี้จะถ้าดูดีๆจะเป็นเส้นบุกนะครับจะลักษณะคล้ายๆนี้ครับแต่ว่าเอาไป
อ้าวเหรอคะพี่ คนดูนี่คะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็นข้าวใช่ไหมคะอันนี้เขาบอกว่าไม่ได้ตรงใจนะคะอันนี้คือทำเลียนแบบข้าวนะคะอย่ามโนไป
ครับ ครับ เป็นบุกเหมือนกัน
<laughs> เป็นบุกเหมือนกัน
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวนะแต่อันนี้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวเส้นนะคะเส้นมันก็ต้องเป็นเส้นบุก
เส้นก็จะเป็นเส้นบุกครับใช่
อ๋อ คือดีอ่ะเดี๋ยวคุณขาขอเขี่ยนิดนึง
ได้ครับ
อ่ะ ดูซิเส้นมันจะเป็นยังไงอ่ะเกาเหลา
อันนี้เกาเหลา
<laughs> จบข่าวไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะคะอันนี้คือเรา
ครับ
<laughs> มาแบบจริงจังอันนี้คือเส้นเหลืองนะคะก็คือจะเป็นเส้นบุกอุ้ยคือมันดีงามอ่ะดูเหมือนใช่เลยอ่ะ
แต่ texture มันก็ยังจะเป็นบุกอยู่จะมีความกรุบๆนิดนึง
แต่มันโอเคอ่ะมันกินแบบว่าเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวอ่ะยังไงคุณก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
ครับ
ก็คือพี่การันตีว่าชามนี้ไม่มีแป้งเลย
คะ
ไม่มีแป้งครับ
ไม่มีแป้งเลยมีแต่บนหน้ากูนะคะ <laughs> นะคะอ้าวเดี๋ยวพี่แล้วอันนี้น่ะเป็นตำแตง
ตำครับ
เป็นส้มตำส้มตำที่นี่ใช้แตงกวาถูกไหมคะ
ใช่ครับเพราะใช้มะละกอไม่ได้มะละกอเนี่ยจะคาร์โบไฮเดรตสูง
อ๋อ
นะครับก็เลยใช้ไม่ได้
พี่ผัวแพมมาใช้แตงกวาทำอย่างอื่นเวลาของขาด <laughs> ใช้ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
ไม่ใช้ <laughs> ของไม่เคยขาดค่ะอันนี้นะคะแล้วคุณพี่ขาอันนี้เป็นบุกด้วยหรือเปล่าคะหรือเป็นแคบหมูจริง
ไม่ครับอันนี้แคบหมูจริงครับ
อ๋อไม่ได้โกหกนะคะ
ครับแคบหมูจริงก็คือจะใช้เป็นน้ำมันหมูทอดนะครับ เพราะว่าที่เป็นคีโตเนี่ยน้ำมันถั่วเหลืองใช้ไม่ได้
อ๋อน้ำมันถั่วเหลืองหมด
ใช่ใช้ไม่ได้
<laughs> ได้ไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยกินได้นะคะณตอนนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันที่แพมออกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะออกจากมังสวิรัติเป็นวันแรกวันนี้ก็เลยแบบเรามากินคีโตดูดีกว่า
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวแล้วอันนี้ล่ะคะเป็นน้ำแกงปกติไหมคะ
เป็นน้ำยาครับน้ำยาทางขนมจีน
อ๋อตกใจคิดว่าเป็นยาตามร้านขายยานะคะ
อันนี้เป็นปกติก็คือ
น้ำยานะคะดูนะคะอันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะคีโตเนี่ยกินทิชชู่ไม่ได้นะคะที่เห็นอยู่ในข้างในไม่ใช่ทิชชู่ค่ะเนื้อปลาใช่ไหมคะ
<laughs> เนื้อปลาครับ
เนื้อปลาค่ะคุณรสนะดีมากเลยและการกินคีโตเนี่ยเราสามารถกินได้ไม่จำกัดถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่คอร์สเริ่มต้นก็คือประมาณ3เดือนร่างกายเราจะใช้ไขมันได้เก่งนะครับเกิน3เดือนไปเราสามารถไปกลับไปกินคาร์โบไฮเดรตได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะกินปริมาณน้อยลง
ค่ะ อ๋อถ้ากินปริมาณน้อยลงหมายความว่าความอยากมันหายไปถูกไหมคะ
ใช่ แล้วก็เราก็จะกินแป้งน้อยลงด้วยเพราะเราแต่ก่อนเราการติดหวานเนี่ยมันจะเป็นความเสพติดเหมือนกัน
ค่ะ หนูติดผู้ชายค่ะ <laughs> แม่ถามเมื่อไหร่จะกลับบ้านไม่กลับเลยติดผู้ชายไม่ค่อยติดหวานเท่าไหร่
ครับ
และอย่างเมียผมเนี่ยเป็นคนชอบกินข้าวมากๆถ้าไม่กินข้าวเขาจะโหยเขาต้องทำยังไงอะครับ
ฮะ
ก็
ก็แดกอย่างอื่นไป <laughs> ฮะ
ครับใช้ ทานบุกช่วยก่อนช่วงแรก
อ๋อทานบุกช่วยใช่ไหมคะ
ครับมันจะช่วยให้อยู่ท้อง
อ๋อช่วยให้อยู่ท้องตรงนี้เนี่ยแพมเห็นว่าที่นี่มีขายด้วย
ครับ มีครับ
ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเอาไปทำกับข้าวได้ตามปกติ
ได้ตามปกติเลยครับ
อ๋อเออดีจังเลยอ่ะฉัน อยากรู้จังเลยว่าข้าวรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้เป็นข้าวคลุกกะปินะครับก็จะมี
ก็เป็นเส้นบุกกรุบๆนะคะเป็นข้าวคลุกกะปิตั้งไว้ตอนชาวบ้านมากเป็นเส้นบุก <laughs> แอปว่าเป็นข้าวแต่จริงคือเส้นบุกนะคะแต่โอเคค่ะอร่อยมากเนี่ยกินสองคำเนี่ยปลื้มแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวขอเวลามากินก่อนดีไหมเดี๋ยวพี่ขาแล้วในเมนูในเนี้ยอันไหนอร่อยสุดคะ
จริงๆอยากให้ลองทานน้ำยาครับ
เหรอคะ
น้ำยาลูกค้าชมเยอะ
ถ้าไม่อร่อยด่านะ
อ่ะครับ
<laughs> อุ๊ยคือดีไม่เผ็ดมากนะคะแล้วแม่ครัวที่นี่นี่จ้างเป็นรายเดือนหรือจ้างมาเป็นรายวันคะ
รายวันครับ
รายวันถ้าเกิดมันไม่มาก็ไม่ให้ตังค์
ครับผม ครับ
<laughs> นะคะ
ครัวยิ้มใหญ่
พี่แม่ครัวยิ้มใหญ่เลยนะคะทางนู้น
ไม่ได้คนนี้คนนั้นนนขำ
ยิ้มใหญ่เลยนะคะเพราะ
หลบกันใหญ่
เป็นรายวันนะคะบางวันเนี่ยมาไม่ได้เพราะอะไรผัวขังไว้ในบ้านกินคีโตแล้วสวยไงก็แบบว่า อยู่ในบ้านโดนขังโดนกระทำชำเราแล้วแม่ครัวบอกว่าไงรู้ป่ะผัวขาได้โปรดอย่าหยุดกว่าดิฉันจะร้องขอชีวิตแม่ครัวกล่าวนะคะเพราะอะไรทำกับข้าวอร่อยแล้วก็กินคีโตแล้วสวยนะคะพี่กินข้าวอะไรยังคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะถ้างั้นก็เรื่องของเราเราจะแดกอะไรก็แดกไปนะคะพี่คะเสร็จแล้วค่ะจะไปไหนก็ไปค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ทาน
ไปสิคะ
ทำดีๆชมได้
อ๋อได้ค่ะไปค่ะเชิญค่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ดูสิพอเสร็จแล้วเราก็ไล่เลยนะคะแต่ถ้าใครเดี๋ยวอยากจะมาเนี่ยเราบอกไว้เลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นย่านอยู่ใจกลางเมืองอ๋อคุณพี่ขามีกี่สาขาคะ
ตอนนี้มี 22 สาขาครับ
22 สาขาโอ้ยว่างงานกันเนาะ คะ
ก็จะมีจังหวัดละที่ครับ
จังหวัดละหนึ่งที่
ใช่ทำที่สุพรรณ
อ๋อไปสุพรรณอีกว่างเนาะ <laughs> นะคะก็ไปกันต่อเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับผม
22 สาขาถ้า search Google เจอไหมคะ
เจอครับเจอ search Ketohouse แล้วก็ตามด้วยจังหวัดได้เลยครับ
Ketohouse แล้วก็ตามด้วยจังหวัดนะคะถ้าจังหวัดไหนไม่มีนี่ด่าเลยค่ะเจ้าของร้านค่ะนะคะ
เอาตอนนี้มี 22 จังหวัดครับ
มีอยู่22 จังหวัดนะคะแถวทำไมแถวบ้านหนูไม่เห็นมีเลยล่ะคะด่าเลยค่ะด่าคนนี้นะคะ
ตามได้เลย
ด่าได้เลยนะคะตอนนี้นี่หน้าชาแล้วค่ะวางยาชาไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่เอาละค่ะแล้วถ้าใครเนี่ยไม่อยากจะกินอะไรที่แบบเป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถกินแบบโค้กซีโร่เป๊ปซี่อะไรอย่างนี้แต่อันนี้เนี่ยเป็นน้ำที่แบบว่าหลายคนบอกว่าขาดความหวานไม่ได้ดังนั้นอันนี้เนี่ยเขาเป็นน้ำผสมหญ้าหวานซึ่งไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ0แคลอรี่สกัดจากใบแปะก๊วยนะคะซึ่งเรื่องของเรื่องคือเนี่ยเอามาแล้วก็ขยำขยำ 2-3 ทีแค่พอให้มีกลิ่นแล้วพอเสร็จปุ๊บก็เอาไปใส่แก้วกินตามปกติเลยไม่มีแคลอรี่ <laughs> ฮะ
วันไหนที่ฉันยังรักเธอฉันจะให้เธอกินน้ำผสมหญ้าหวานแต่ถ้าวันไหนเบื่อแล้วจะให้กินน้ำผสมหญ้าเทียมเอาให้ตายไปเลย
<laughs> ยาเทียมยาคากูก็บาดคอตายแล้วปะ <laughs> กินไปเถอะค่ะได้ไฟเบอร์ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะน้องเขามาให้แล้วนะคะน้องเขามีความหวาดกลัวด้วย <laughs> เดินออกมาให้ด้วยความแบบว่า สยองขวัญนิดนึงนะคะเรามาลองอันนี้อันนี้มันชื่ออะไรเนี่ย vitamin water รสอะไรเนี่ย <laughs> เขียนเลย อ๋อกินลิ้นจีกินลิ้นจีนะคะอันนี้เนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ นะคะ เป็นกลิ่นลิ้นจีนะคะ <laughs> ซึ่งไม่ใช่ลิ้นจี่จริงเป็นการตกแต่งกลิ่น <laughs> หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเรามากินนิดนึงว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เฮ้ยดูดปุ๊บนี่เหมือนแดกลิ้นจี่มันอมอยู่ในปากเลยค่ะอมทั้งลูกยังไม่ได้เคี้ยวเลยอ่ะคือดีอ่ะเฮ้อคือแบบว่าอรรถรสการกินยังอยู่อ่ะ รสแต่ต้องขอกินก่อนไหมคุณ เอาละค่ะวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกที่ MadamPam กินลูกชิ้นที่ไม่มีแป้งนะคะเพราะปกติเนี่ยจะกินตามงานวัดหมูสักประมาณ 1% ที่เหลือแป้งแล้วก็มาปั้นเป็นลูกนะคะ มันคนละแบบเลยนะมันไม่แบบว่าดึงดังดึงดังแบบแป้งแป้งอ่ะแล้วก็กินเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นหมูจริงๆอ่ะ เป็นหมูตายไปแล้วนะคะไม่ใช่หมูเป็นๆนะคะ ก็ดีอยู่ ใช้ได้ดูดิ แล้วรสชาติดีไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะถามว่าทำไมไม่ปรุงเพิ่มอ๋อที่นี่ก็ไม่ให้เครื่องปรุง ปรุงมาพอดีแล้วนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะคุณวิทย์ก็เตรียมตัวจะกินแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยอาหารเราเนี่ยเพียบมาก ดูสิมันน่ากินมาก
รู้ไหมว่าเมียหุ่นจะดีหรือไม่ดีไม่เคยซีเรียสอยากให้เมียสุขภาพดีอายุจะได้อยู่ยืนยืนแล้วก็อยู่ด้วยกันยามแก่ยามเฒ่าเพราะไม่เช่นนั้นนะถ้าเกิดเมียป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนึกภาพออกเลยว่าในอนาคตเนี่ยเมียใช้ผัวซื้อข้าวทั้งวันทั้งคืนไม่ออกไปไหนแน่นอนเพราะทุกวันนี้ยังไม่ออกไปไหนเลย
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้สรุปรายการชิมอาหารหรือรายการด่าเมียคะ
ด่าเมียจ้ะ
อ๋อเหรอ บีบมะนาวแล้วนะคะเครื่องปรุงของเราก็จะเป็นมะนาวนะคะในวันนี้บีบไปค่ะนี่คุณวิทย์รู้ไหมว่าฉันทำไมถึงไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักตัว
จ๋า ทำไมจ๊ะ
เพราะตลอดเวลาเนี่ยเราปิดไฟตลอดเลยนะคะ <laughs> ถ้าไม่ปิดไฟเราจะไม่ทำอะไรกันทั้งหมดทั้งสิ้น คุณวิทย์
จ๋า
เป็นคนที่ชอบกินแบบว่าก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราซื้อเส้นบุกไปทำกันไหม
ดีจ้ะ
ลองกินซิ อร่อยไหม
อืมอร่อย
ถ้าไม่อร่อยนุ่นด่าเลยนุ่นคนทำอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นนะคะ
อร่อยจ้ะ
อร่อยใช่ไหม
แต่เส้นเย็นไปนิด
เส้นเย็นไปนิดแม่ค้าเอาไปอุ่นหน่อยสิโอ้โหโหดโหดโหด
อืม
ทำไมการแบบว่ารีวิวการค้าของเรานี่เลวร้ายมาก
อืมอร่อยมากอ่ะ
อร่อยมากใช่ไหม
อืม
คุณคะระวังพริกค่ะ
เออมีหน้าละเผ็ดเชียร์
นิดนึงนิดนึงค่ะตักออกตักออก
จ้ะ
นะคะอันนี้คือถั่วจริงหรือถั่วปลอมคะ
ถั่วลิสงใช้ไม่ได้จะใช้เป็นอัลมอนด์บดครับ
อ๋อถั่วลิสงใช้ไม่ได้ใช้อัลมอนด์บดนะคะ
โอ้อันนี้อัลมอนด์ อืม
คุณคะ
อืม
เมื่อเช้ากินข้าวมาแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมกินแบบตายอดตายอยากอย่างนั้นนะคะ
อร่อยมาก
หรอ
ไม่เคยกินบะหมี่เส้นบุกมาก่อน
อ๋ออีเหี้ยแดกคนเดียวจะหมดถ้วยอยู่แล้วไม่ชวนกูกินเลยให้กูถือกล้องอยู่อย่างนี้
อ่ะจ้าจ้าจ้าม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 า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินไปเพราะยังมีอีกหลายจานนะคะกับข้าวที่นี่ดูน่าทานมากและที่นี่นะคะเราจะมากินข้าวเขาเรียกอะไรนะข้าวคลุกกะปินะคะก็คือเส้นบุกคลุกกะปินั่นเองซึ่งเขาบอกว่าเคลมไว้เลยว่าที่นี่เนี่ยไข่ไก่ก็เป็นไข่ไก่คีโตเพราะว่าเนี่ยเขาเลี้ยงอ่ะเขาไม่เอาฝังดินนะคะเขาไม่เอาฝังดินแล้วก็หยอดน้ำกะทิแต่ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าไข่เนี่ยเขาให้กินแต่อาหารคีโตล้วนๆเลยค่ะไก่กินแต่หนังหมูกรอบนะคะ <laughs> ทำให้ไข่เนี่ยเป็นไข่คีโตอย่างแท้จริงเชื่อไหมคะเชื่อไหมคะคุณวิทย์
เชื่อจ้ะ
เชื่อใช่ไหมอันนี้นะก็
เชื่อว่าเธอโดนเจ้าของร้านตบแน่
<laughs> และนี่ค่ะหมูก็เป็นหมูคีโตนะคะไม่ได้ซื้อตามตลาดนัดทั่วไปค่ะนี่ข้างหลังเปิดฟาร์มเลี้ยงไว้ค่ะ
ๆไหนกินซิ
<laughs> ฮะ เฮ้ยเก๋อ่ะอร่อยจังอ่ะ
อย่างนี้เธอจะกินแทนข้าวไหวไหม
ไหว กินทุกวันยังได้เลยเนี่ยเราหาทางออกมานานแล้วว่าเราจะกินข้าวยังไงอะไรยังไงแต่ตอนนี้เนี่ยเจอทางออกแล้วรอดตายแล้วก็กินต่อไปนะคะอันนี้อร่อยอ่ะ แคบหมูใช่ไหม อร่อยนะคะที่นี่บรรยากาศดีค่ะเปิดแอร์กับพัดลมทั้งวันเลยถ้าเกิดว่าใครไม่กินข้าวมานั่งเฉยๆก็ได้
เขาก็ไล่ออกจาก
ตากแอร์เอาเหรอ
ไล่ออกจากร้าน
<laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่าไงดูตำแตงเนี่ยที่นี่นี่คือรสมากให้ผักไม่อั้นเลยเพราะอะไร ผักถูก <laughs> อร่อยงั้นขอตัวกินก่อนนะครับแป๊บนึง อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะเอาละค่ะตอนนี้ MadamPam เนี่ยกินอิ่มเรียบร้อยแล้วไม่เชื่อดูค่ะ <laughs> สองคนคุณวิทย์นะคะซึ่งที่นี่เนี่ยก็เตรียมของไว้ให้เยอะมากก็เลยทานไม่หมดนะคะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะลองลดน้ำหนักดูในสูตรคีโตเนี่ยที่นี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการรับประทานแล้วก็หาอาหารส่วนรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยลอง search Google เลยค่ะไม่ต้องถาม MadamPam นะคะนะแล้วก็ถามว่า MadamPam คะ MadamPam ขายกับข้าวด้วยหรือเปล่าคะไม่ได้ขายค่ะ มาเฉยๆมาบอกเฉยๆถามมันกูเป็นพิมพ์รีพายขายทุกอย่างนะคะน้ำปลาลงน้ำปลาร้าถามกันมาเต็มไปหมดนะคะ
ข้าวคลุกกะปิอร่อยมาก
โอ้ครับพวกปิกอร่อยมากนะคะมันโอเคอ่ะมันไม่อดอ่ะแต่ว่าเราผอมได้ตรงนี้เนี่ย
อิ่มไหม
อิ่มตอนนี้คืออิ่มมากนะคะถ้าใครเนี่ยอยากจะแวะมาที่สาขากรุงเทพนะคะก็มาที่ Ketohouse นะคะซอยประดิษฐ์มนูนธรรม31นะคะอยู่ทางซ้ายมืออยู่ทางซ้ายมือนะคะบ้านเลขที่เท่าไหร่นะเลขที่15ใช่ไหมคะ บ้านเลขที่13โอเคค่ะเป็นบ้านเลขที่13นะคะเข้ามาได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีรถจอดอยู่เยอะมากเหมือนมีเจ้าหนี้มาทวงเลยอะไรคะ
เธอ ตักหมูให้หน่อย ตักหมูหวานให้หน่อย
ตักหมูหวานเนี่ยแหม่พยายามจังเลยนะอ่ะ
อ่ะคุยต่อไปจะกิน
และเราก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยขอขอบคุณทางร้านมากๆเลยอาหารทุกอย่างอร่อยมากเลยเดี๋ยว MadamPam ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะว่าเราจะเอาอะไรกลับบ้านกันบ้างแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอยากกินคีโตก็ลองดูนะคะ